สาม
สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำทิพย์กับน้ำหอมนะคะ จะ พาท่านผู้ชมไปขี่ไดโนเสาร์นะคะ
ขี่ไดโนเสาร์ที่ ไหนคะ
สวนสาธารณะค่ะ
โอเคค่ะ
ธนานะ นี่
อาคารนะเหรอหอม
ตรงนี้
ไม่ใช่ต้นไม้เขาตัดเป็นรูปเห็ดเหรอคะ อันนี้ก็มาแลนอีกแล้วค่ะ
มาดูเราที่ปีนก้อนหินกันค่ะ
ก้อนหินไหนคะ
นี่ค่ะตรงนี้
มันรกลูกต้องมาปีนหางไดโนเสาร์ดีกว่า
ไม่ดีค่ะปีนตรงนี้
เอาได้ค่ะได้ค่ะ ตรงนั้นได้ หอมมากับพี่ทิพย์นี่ลูก หอมทำอะไร
นอนหลับ
นอนหลับเหรอ หอมเป็นลูกไดโนเสาร์เหรอ
เอา เขาเป็นเด็ก
เด็กอะไรหอมเป็นลูกไดโนเสาร์มันหลับอยู่ห่างไดโนเสาร์ไปดูพี่ทิพย์พี่ทิพย์ทำอะไร
เราจะรอดปีนป่า
เอา
ให้ดูนะคะ
ไม่ได้ อันนี้เขาห้ามปีนนะคะ
ฮะ
อันนี้ปีนไม่ได้ ผมเดี๋ยวไม่เอาผมเอาให้ ตรงนี้มันร้อน
ทำไมแม่ไม่ให้ปีนคะ
คราวนี้เขาห้ามปีนนะนี่เป็นไฟค่ะ เป็นหลอดไฟเห็นไหม เอายืนถ่ายรูปกับน้องคู่กันสิ
ไม่งั้นเราไปดู ตัวที่มีเขากันเลยคะ
ตัวที่มีเขา
แม่นี่อะไร แม่นี่อะไร
ค่ะค่ะ อันนี้หลอดไฟลูกไฟค่ะ มาหาพี่ทิพย์กัน พี่ทิพย์จะไปดูที่มันมีเขาลูก ตัวนี้ เอา เอาที่ อะไรอะลูก
หลังนก
ไม่กระโดด เดี๋ยวล้ม
เอาจะเอาลังนก ขอไข่มาสักที
ตึง
อ้าวทำไมมันปีนไม่ได้อ่ะ
มันสูง มันอยู่สูง ไม่เอาค่ะ
เอาสิ
อ่ะกระโดดสิไทย
แม่เอาให้หน่อย
ไม่ค่ะ ไม่เอา
เอา
<laughs> เร็วนี่ เห็นไหมน้องก็กระโดดตามพี่ทิพย์เลย <laughs> มีน้องมาเล่นด้วยเห็นไหม
แม่อันนี้มันคือรังนกเหรอ
ไหนคะ ใช่ค่ะ
ต้นไม้
ไหนคะ หอมเล่นกับหน่อย
ต้นไม้
อยู่น้อง
ต้นไม้พังแล้วนาย
ไหนคะ
ต้นไม้พัง
ต้นไม้พังเหรอลูก ยังไม่พัง
โอ้ยยืดหัวไม่ได้เลยเนี่ยมดกัด
หืม โนดกัดตรงไหน
นอ แม่หนูยืดหัวไม่ได้เลยมันจะดันหัวแขน
ไหนเนาะ ไหน ไม่ใช่ลูก
ก็จะตรงแขน
อันนั้นเป็นปลาน้อง
สวัสดีค่ะวันนี้น้ำทิพย์
กับน้ำหอมมาทำบุญค่ะ
กับน้ำหอมนะ
มาจังหันเศร้าค่ะ
วัด
อยู่วัดป่าพุทธมงคล
ว้า
วัด หอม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  วัดหลวงปู่หนูอินค่ะ
วัดหลวงปู่
ตอนนี้
ขอขี่กิ่งไม้ไหมคะ
พาสองเสียบยางเบิงเจดีย์
ขอขี่กิ่งไม้ไหมคะ
ตื่นแต่เช้าไม่ได้ค่ะลูกไม่ได้ ไม่ใช่ที่ขี่นั่นน่ะ
มัน
อันนี้สวยเนาะ
สวยมากเลย
นี่วัดเพิ่น ดูรถด้วยนะลูก
ต้นไม้แล้วเหมือนมีต้นไม้ที่
โอ๊ย มีต้นไม้มาดูเจดีย์สวยๆลูก
ไม่มีเส้นไหนคะที่มันย่อยลงมาเนี่ย
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย ต้นไทร
ต้นไทรเลน
ไทรเฉยๆทิพย์ <laughs> เจดีย์วัดเพิ่นกว้างค่ะพี่
หาชื่อเหมือนกัน
วัดป่าพุทธมงคล
ไม่อยาก
วัดหลวงปู่หนูอินค่ะอยู่
มันสว่างแจ้งแล้ว
จังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ทางไหนล่ะ
บันได ค่ะ แม่อยากขึ้นนะ
ฮะ
แม่อยากขึ้นบันได
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวข้างบนเป็นเจดีย์ค่ะ
ข้างบน
เดี๋ยวเรารอพระเพื่อนฉันเสร็จแล้วก็เข้าขึ้นไปกราบเจดีย์
ดู นี่ค่ะท่านผู้ชมมีน้ำเลยนะคะ
มีน้ำทิพย์โอ้ยทิพย์มองไม่เห็นนะทิพย์เตี้ย <laughs> มีน้ำหอมเหรอหอมรองเท้าหลุดเหรอลูก
นี่ค่ะเห็นน้ำไหมคะ
หนูอยากใส่รองเท้า
โอเคค่ะหอมเพิ่งตื่นเนาะ
แม่ฝนกำลังจะเดินเข้ามา
ยังค่ะเพื่อนปิดประตูอยู่ลูก มาถ่ายค่ะถ่ายสิ
ค่ะท่านผู้ชม
นี่ยืนตรงๆแล้วก็หันมาค่ะ ทางนี้ลูก เดี๋ยวไม่เห็นเลยหอมหอม หอมขึ้นไปกับพี่ทิพย์แล้วก็ยืนด้วยกันค่ะ แม่จะถ่ายให้แล้วลูกเห็นสวยด้วยอะค่ะหันมาพี่ทิพย์น้ำหอม
ไม่ทำไมมาปิดประตู
ยังไม่ถึงเวลาเปิด ทิพย์มองกล้อง โอเคค่ะอ่ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชมตามมานะคะที่เจอน้ำแล้วเจอน้ำ
เจน้ำมีอะไรบ้าง ว้ายมีปลาด้วยจระเข้ก็มี
นี่ ไหน
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นเงาแน่ไปแล้วนั่น เป็นรอยอ่ะ
แล้วถ้าใครลงไป
จระเข้ก็งับขาเลย
แม่ไม่ใช่บึงน้ำนะวัดนะแม่
เอาวัดก็มี
แม่เห็นไหมเงานกอุ้ย หมามีหมาตัวหนึ่งเห็นไหม
วัดร่มรื่นค่ะ
มันก็
ต้นไม้เยอะมากเลย
จะตกน้ำเนื้อมันก็จะตกน้ำมันก็จะเอาไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นเงาของตัวเองไม่ใช่เงาตัวอื่น
อันนั้นนิทานหมาป่าเหรอลูกใช่ไหมคะ
หมาตัวที่มันคาบเนื้อจากพ่อค้ามาแล้วก็ไปเห็นเงาตัวเองมันก็จะเนื้อมันก็จะลอยไปกับน้ำมันก็ไม่ได้กินอีกเลย
ค่ะ
ในทางนี้ก็มีนะคะท่านผู้ชมนี่เนี่ยรูอะไรดำๆมานี่
เอารูปลาเหรอลูกใช่ไหมท่อระบายน้ำที่ระบายน้ำออกลูก
นี่ค่ะน้ำทิพย์เจอ
ระวังหล่นลงไปนะ
ทิพย์เจออะไรปากแหลมๆมีฟันแหลม
จระเข้
ๆตอนแรกกลางไม่มา
หอมระวังหล่นนะ
นู่น
ไหนลูก
แม่แม่มันอ้อมไปแล้ว
ออมอย่าวิ่งสิลูกเดี๋ยวลื่นล้ม
มันอ้อมไปทางเดินไปก้อนหินเจ้านี่นะคะ แล้วก็ถัก
ไม่ใช่ลูกมันมีหนามนั่นน่ะ
มันเหมือนนะมันใหญ่ มันแหลมเหมือน
แล้วก็มันก็ทิ่มมือด้วย
แม่เมือกมัน
ไม่มีค่ะมันเป็นหนาม ในวัดกระโดดลูก
กระโดด